เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ Mitsubishi Lancer ครับรถปี 2003 ขายกันถูกๆไปเลย 48,000 บาทเท่านั้นเองรถปี 03 นะครับ 1.6 GXi เกียร์ออโต้จดปี 05 ครับรถหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักบอดี้เดิมๆเครื่องเกียร์ดี ขายกันตามสภาพนี้เลยครับ 48,000 บาทเท่านั้นเองสุดคุ้มครับสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่โคราชนะครับสามารถนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ติดต่อโดยตรงได้เลยครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยมีมาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย ตัวสีมีแตกบ้างนะครับมีแตกมีลอกมีด้านบ้างตามนี้เลยครับถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีก็ขี่ใช้งานกันคุ้มๆ ภายในยังสวยแผง control ตัดลายไม้ด้วยสวยหรูสไตล์ VIP เบาะหนังครับมีรอยยับบ้างเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า 48,000 บาทเท่านั้นครับถูกๆกันแดดกันฝนสนใจก็สายตรงถึงผู้ขายได้ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ